นี่นี่นี่พวกนายสองคนรู้ไหมว่าตอนนี้น่ะเราสามารถกลายเป็นแบรนด์ผลิตภัณฑ์ไซรัปได้แล้วนะ
จริงเหรอ ยังไงล่ะ ใช่ใช่ใช่บอกหน่อยสิว่าเราต้องทำยังไง เราอยากจะเป็นเอ่อขวดที่ใส่ไซรัปเนอะ
เดี๋ยวเราพาไปตามมาเลยอ่าฮะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ Design PICKPACK Center นะครับ วันนี้นะ เราจะพานายสองคนเนี่ยมาแต่งตัวกัน จะเป็นใครที่จะออกแบบให้เราดูดีมีสไตล์ได้ เดี๋ยวไปคุยกันเลย
อู้น่าสนใจน่าสนใจโอ้โห
สวัสดีครับ ตั้มเอง PICKPACK Design เดี๋ยววันนี้จะมาออกแบบให้พวกคุณเอง
Few moments later.
วิชวาบเป็นไงบ้างพวกนาย ฉันบอกเลยว่าโคตรเลิศ
เยี่ยมจริงๆ สุดยอด ไม่น่าเชื่อ PICKPACK Design มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ต่อไปพวกเราจะต้องไปบรรจุใส่ผลิตภัณฑ์แล้ว แล้วส่วนเรื่องของบรรจุภัณฑ์สามารถปรึกษาได้ที่ Line at s i p i c k P A C K อย่าลืมติดต่อมาสอบถามเรื่องการทำบรรจุภัณฑ์ทำแบรนด์ได้นะครับ
ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ PICKPACK สวัสดีครับ